สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ นี้อยู่ตรงที่หน้าตลาดนะครับ ตลาดสดอยู่ใกล้ๆวงเวียนน้ำพุ ภูเก็ตนะครับ วงเวียนสุริยเดชนะครับ จะมีตลาดสดอยู่ แล้วตรงนี้จะมี รถนะครับ รวมไปที่ต่างๆ แต่รถที่ผมนั่งเนี่ยเป็นรถไปป่าตองนะครับ เมื่อกี้เห็นเป็นรถบัสนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไปป่าตองเหมือนกันเป็น2แถว แล้วแต่รอบเขานะครับ ว่าจะไปรอบไหนนะครับ ค่ารถก็ไม่กี่สิบบาทนะครับ ครับก็ประมาณสัก30 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ผมเห็นป้ายว่าเขาจะมีขึ้นราคา ก็ตีว่าราวๆ30-40 บาทแล้วกันนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงขึ้นเขานะครับ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ไม่ได้มาภูเก็ตนะครับ หรือไม่เคยมาภูเก็ตก็คือว่า ช่วงระหว่าง ตัวเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ ไปยัง หาดป่าตองนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ด้านนอกอยู่ฝั่งตะวันตกของเกาะนะครับ จะต้องข้ามเขาแล้วก็ขึ้นเขาไปแล้วจริงๆเส้นทางนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเส้นทางที่อันตรายกันแต่จริงๆก็ยังอันตรายอยู่นะฮะ ก็คือเป็นเส้นทางที่มีความลาดชันสูงนะครับนี่ครับรถจะเริ่มไต่ระดับขึ้นเขาไปแล้วจากนั้นก็มีดิ่งลงไปที่ตัวหาดป่าตองนะครับ เคยมีการพูดกันบอกว่าน่าจะมีการเจาะอุโมงค์นะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่า ด้วยปริมาณมูลค่าเศรษฐกิจท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้เนี่ย น่าจะมีการเจาะอุโมงค์นะครับ จริงๆถนนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย แคบเล็กกว่านี้แล้วก็อันตรายกว่านี้ครับมีการขยายขึ้น แต่ก็ยังมีการเสียชีวิตกันนะครับ มีอุบัติเหตุกันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับเวลาใครที่ขับขี่ในเส้นทางนี้ครับผม รถกำลังขึ้นเรื่อยๆครับ
เดินเข้าไปนั่งข้างในเลยจ้ะ
นี้ทางจะเริ่มลาดลงหน่อยบ้างนะครับ ก็ ให้ระมัดระวังขับขี่นะครับ ใครที่ เช่ามอเตอร์ไซค์มาขับนะครับ หรืออะไรจริงๆ ถ้าไม่รีบไปป่าตองเนี่ยก็ เลาะไปเส้นอื่นก็ได้นะครับเส้นนี้หรือว่าในช่วงที่มันรถไม่เยอะนะครับช่วงรถเยอะจะ ลำบาก แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือพอเวลารถเยอะเนี่ยช่วงที่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยนะฮะ รถมันติดแบบยาวขึ้นไปบนเขาเลยนะฮะยาวขึ้นไปบนเขาเลย อันนี้ใครมือใหม่ขับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอเตือน คันนี้ผมนั่งเป็น2แถวนะครับ บางรอบก็จะเป็นรถบัสอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนไปที่ไปหาดอื่นๆเนี่ยออกจากหน้าตลาดก็จะเป็นรถโพท่อง รถโพท่องก็เป็นรถไม้นะครับ แบบที่เราที่เห็นนะครับ เป็น แบบรถไม้คลาสสิกแบบโบราณนะฮะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดแทรกเป็นระยะระยะนะครับ จะได้ยินเสียงลมได้ยินบรรยากาศแบบ เหมือนไปเดินทางจริงๆนะครับ ก็บอกก่อนนะว่าคลิปนี้มันยาวเกือบ 20 นาที ใครไม่อยากชมนานๆอะไรแบบนั้นก็ ปิดไปได้เลยครับผม
สามีฉันเหนื่อยว่ามันจะวิ่งเข้าบ้านเลยบอกว่าอย่าไปอย่าวิ่งเข้าบ้านเลย บอกว่าอย่าวิ่งเข้าบ้านเลย แดดร้อนแต่เมื่อถึงตอนเที่ยงนะป่าตองมันไม่มีแดดแล้วมันมีแดด อ๋อโอเค จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับเอาเจอรถติดแล้วครับ ผมอยู่บนสองแถวที่มุ่งหน้าจาก เมืองภูเก็ตไปหาดป่าตองนะครับ ก็ไปแบบประหยัดนะครับ ถ้าไปเหมาแท็กซี่เนี่ยโหนาน ไอ้แพงมากครับเนี่ยครับ รถติดยาวข้างหลังนะครับแล้วผมสังเกตเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขับขี่ก็ต้องระมัดระวังกันนะฮะ นี่ก็เริ่มจะเข้ามาถึงตัว หาดป่าตองแล้วนะครับนะตอนลงมา หาดป่าตองเนี่ย มันไม่เหมือนป่าตองสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีป่าแล้วครับ เป็น บ้านเรือนผู้คนเกสต์เฮาส์โรงแรม อะไรต่ออะไรร้านค้าไปหมดแล้วครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความ หนาแน่นมากครับคือคนเยอะมากๆครับ แล้วก็ที่พักเนี่ย สูตรง่ายๆครับยิ่งใกล้หาดเท่าไหร่ยิ่งแพงขึ้นเท่านั้นนะครับ อยากได้ถูกลงก็ต้องหาที่ห่างจากตัวหาดมากมากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวให้ดูเส้นทางของรถสองแถวคันนี้นะครับเขาก็จะไป แล้วเดี๋ยวจะมีการเลี้ยวซ้ายนะครับไป อันนี้ผ่านมัสยิด ที่ภูเก็ตนี่ก็มีชุมชนมุสลิมอยู่มากนะครับ หลายคนมาจะงง มีมุสลิมมีเยอะเหมือนกันที่กระบี่ก็เช่นเดียวกันครับผม แต่มุสลิมทางภูเก็ตทางกระบี่เนี่ยเขาจะใต้นะครับภาษาที่ใช้กันก็คือภาษาทางใต้ นี่ครับ ก็จะมีรีสอร์ทที่พักร้านอาหารอะไรต่ออะไรมากมายนะครับใครที่จะลงที่ไหนอะไรก็ลองสังเกตป้ายให้ดีๆนะครับสังเกตเส้นทางนะครับ รถคันนี้อันนี้ก็เลียบขนานไปเส้นในนะครับเลียบเส้นในกับชายหาดชายหาดจะอยู่ทางขวานะ ก็รถจะวิ่งเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับผ่านจุดหลายจุดที่มีความสำคัญนะครับก่อนที่จะไป ลงจอดที่จุดประจำที่ต้นหาดป่าตองครับ ครับเมื่อกี้ก็ผ่านโรงแรมโนวาเทลมานะครับแล้วก็ อย่าลืมสังเกตป้ายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจองที่พักหรือ มีที่พักอะไรที่มันไม่ดังนะครับก็ ให้สอบถามว่าให้จุดสังเกตการลงเนี่ยเอาให้ดีๆว่า ลงตรงไหนนะครับเพราะบางทีเนี่ย กระเป๋าสองแถวหรือกระเป๋ารถเนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่า จะลงตรงไหนให้จอดตรงไหนกันเพราะที่พักมันเยอะจริงๆนะครับนะสังเกตนะครับมีแลกเงินมีร้านค้า ธนาคารอะไรต่ออะไรตลอดสองเส้นทางสองข้างทาง
เอา อันนี้คนหนูเดี๋ยวไปล่ะ วัน
จังหวะเมากันนะเวลาเมากันแล้วจังหวะโอ้ย
โม่เราว่านอยู่
เอ็นแกเราว่าเจ็ดจุดด้วยได้เลยไหม
ไม่
เอาด้วย
โม่แกป้าแกปลักแกเปลือยอยู่ ไม่เคยยุ่งแกเปลือยแล้ว จำโยมไม่เคยช่วยกันเลย
ไปขยับเหลืออยู่แค่นี้แล้วมันจะนั่งได้ยังไง แล้วจะนั่งได้ยังไงตอนแรกนั่งได้พอขยับไม่ได้พอขยับแล้วอยู่แล้วเราถามว่าขยับมันก็ไม่ตอบมาเป็นภาษาไทยเราก็พูดภาษาอังกฤษใส่มันเลย ไม่ได้อารมณ์เสียแต่คุณน่ะทำให้ฉันอารมณ์เสีย คุณนั่นแหละทำให้ฉันอารมณ์เสีย ก็ตอนแรกพอขยับได้ไหมคะพอขยับมาติดกันเหลือมันไม่มีที่จะนั่งแล้วจะนั่งได้ยังไงคะนี่ก็พูดอย่างนี้แล้วแกก็เฉยไม่รู้พูดไทยคนไทยไม่ไทยเราก็พูดภาษาอังกฤษถามว่าแกเข้าใจไหมภาษาไทยได้ไหมแต่แกนี่เราไม่ได้อารมณ์เสียมาจากไหนแกแหละทำให้เราอารมณ์เสีย
พม่าหรือคนไทย
คนไทยเนี่ยน้องนี่ก็ยังว่าอยู่มันน่านี่จะตายพอขยับคนอื่นนั่งไม่ได้แล้วจะขยับทำไมล่ะ ตอนแรกมันจะนั่งได้พอไม่ขยับใส่ทีเดียวนั่งไม่ได้เลย
นั่งคืออะไรนั่งตรงไหมพยายามหน่อยโอเค
ไม่อารมณ์เสียหรอกคุณนั่นแหละทำให้ฉันอารมณ์เสีย ไม่ได้มาเสียมาจากไหนหรอก
แล้วลงไหน
ลงไปแล้ว ถ้าเจอรถเจ๊จุกหนาวไส้ โอ้
โรงแรมอะไร
โอเค next stop.
เป็นโรงแรมไหน
I don't know where นะ I know I know
ฝังเมืองสายคอแต่ไม่รู้
มันถนนตัดใหม่ได้นู่นแหละแต่ไม่รู้โรงแรมอยู่ตรงไหนเนี่ยจางซีรอนเล็กจางซีรอน เนี่ย มันต้อง เนี่ยโอ้ยฟาเวฟาเล็ก ออฟ อันนี้ นักรู้ โอ้ เนี่ยเน็ก เฮียนี่เจ็ดบาร์นี่ อ๋อโอเค I don't know from near to near far ไหม I don't know มั้ง
ตกลงไม่แน่ใจว่าอะไร
โอเค you stop I get up
น้องเหมือน
โอเค
เยอะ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 
ค่ะ ไม่อ้อมค่ะสุดสายแค่หน้าหาดค่ะ Yes จังซิลอน
พี่คะโรงแรมไทเกอร์อยู่ตรงไหนอะคะ
ไทเกอร์ นี่ไหมหลังนี้ไหม มันจะมีหลายไทเกอร์ตรงนู้นก็ไทเกอร์ตรงด้านนี้ก็ใช่ ตรงนู้นที่ผ่านมาตรงสี่แยกก็เคยมาแล้วก็โรงแรมไทเกอร์เหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นหน้าจังซีลอนนะครับ ก็จังซีลอนก็เป็น ห้างใหญ่หรู ที่ จังซีลอน ชื่อจังซีลอนเนี่ยมันประมาณเมื่อก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะเคยเป็นสมัยหนึ่งเนี่ยเคยเป็นชื่อเรียกเกาะภูเก็ตมาก่อนจังซีลอน จังเนี่ยจะหมายถึง ไม่ใช่ขยะนะแต่จะหมายถึงเรือสำเภาจีนนะครับ ซีลอนเนี่ยน่าจะหมายถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ เกาะศรีลังกาครับเป็นชื่อเรียกเกาะศรีลังกามาก่อนก็ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อนี้เป็นมาอย่างไรครับผมก็ทราบเท่าที่ทราบนะครับ แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยรถก็จะเลี้ยวขวาออกไปนะฮะจะหักเลี้ยวขวาออกไปแล้วก็ไปลง หาดนะครับ หาดป่าตองนะครับซึ่งมีจุดจอดประจำอยู่ที่ต้นหาดนะฮะ ก็ใครที่จะเดินทางจากป่าตองนะครับ เข้าไปที่เมืองหรือเมืองมาป่าตองเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางเป็นรถที่ ถูกที่สุดนะครับ พวกรถแท็กซี่รถอะไรอย่างเงี้ยมันราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่า ถ้าเกิดจะกลับมาเช่นไปเที่ยวถนนคนเดินอย่างเงี้ยตอนเย็นกลางคืนเนี่ยนะฮะ ในภูเก็ตเนี่ยขากลับมาเนี่ย รถมันจะหมดพอดีก็ต้องงั้นวางแผนการเดินทาง
สามหนึ่งถ้าเธอเป็นฉันเธอจะผ่านไป ใช่นอนมาหลายหน้า นะ ใช่นอนมาหลายหน้านะ ตรงไหนสามแยก ฝั่งนี้หรือว่าเลี้ยวแล้วจอดนี่ก็ได้นี่ก็ได้นะ เออโรงแรมฝรั่งก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละมั้งแล้วมันลงไปตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณนะคะจ้า
ตอนนี้เหลียวซ้ายมองขวาในสองแถวเนี้ยก็แทบจะไม่เหลือใครแล้วนะครับ คือจริงๆเนี่ยคนมาเนี่ยเขาไม่ค่อยลงมาถึงหาดนะครับเขาจะลงตามที่พักนี่ครับโล่งหมดเลยครับสองแถวนั่งรถกันมาเต็มเลย คนก็จะลงตามที่พักตาม ร้านหรือตามอะไรที่เขามีธุระปะปังนะฮะ ก็ที่พักก็จะอยู่ด้านโน้นเนี่ยพวกนี้ใกล้หาดตรงนี้ราคาสุดยอดครับสุดยอดรับรอง หรูดีจริงครับแต่ว่าก็ ควักกระเป๋าจ่ายแล้วกันครับ <laughs> ก็พูดตามตรงนะครับแซวกันเล่น นี่มาถึงตรงหาดแล้วครับนะฮะ นะครับเรามาถึงหาดป่าตองแล้วนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จุดรถก็จะจอดลงตรงนี้ฮะ
สุดสายมากเลย
สุดสายแล้วจากตรงนี้แหละค่ะ
นี่นะครับจุดจอดจะอยู่ทางด้านขวานะฮะ
ขากลับก็นั่งจากตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
เที่ยวท้าย 5:10
แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นรถของเราเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับดูเส้นทางเอาไว้นะฮะจุดตรงนี้นะครับ หัวหาดเลยนี่ครับเส้นทางภูเก็ตป่าตองนะครับรถนะครับ1814นะฮะ อันนี้เป็น2แถวใหญ่อันนี้เป็นรถบัสอันนี้ก็แล้วแต่รอบนะครับคันนี้กำลังรอออกนะฮะ นี่ครับป้าย bus stop ป่าตองที่จอดรถประจำทางสายป่าตองภูเก็ตสาย18แยกประชานุเคราะห์ครับ ก็จับตรงนี้ไว้ดี ครับ เป็นวิธีการที่ถูกที่สุดในการเดินทางระหว่างตัวเมืองเก่าภูเก็ตและ หาดป่าตองนะครับ2จุดหลักที่ใหญ่ที่สุดของ เกาะภูเก็ตก็ว่าได้ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับผม